ถามพี่พีหน่อยได้ไหม
เออ ขอบคุณค่ะ
เธอร้าย
มันจะเป็นโทนที่แบบว่าเขาอยากให้เราได้ยิน
ก็ต้องเอามีโทนแบบแปลก
ก็ต้องแบบเป็นโทนแบบเสียงสูง
แล้วเราจะตอบกลับเขาว่าไงถ้าเขาเรียกพี่พี่
แล้วก็ต้องกรีดกลับ
อ่ะ
อะไรนะครับ
ตัวตำนานอะไรคะวันนี้
วันนี้มาในคอนเซปต์ของดวงดาว
อ่า
เขาบอกว่าอยากให้น้องพี่แต่งเป็นดวงดาวบนยอดต้นคริสต์มาสครับ ที่สูง 35 เมตร รวมมีเข้าไปสูง 37 เมตร
อ่ะวันนี้พูดถึงงานในวันนี้หน่อยค่ะมาร่วม celebrate กัน
ครับผมก็มาร่วม celebrate ครับผมเป็นการเปิดไฟต้นคริสต์มาสครับผมของทาง Central นะครับร่วมกับโปเกมอนด้วยก็จะเห็นแบบน้องๆปิกาจูเยอะมาก
อ่า อ่าฮะ
ปิกาจู
เป็นยังไงคะเห็นความคึกคักสีสันแล้วมันยิ่งแบบว่า
สนุกมากครับผมแล้วก็จริงๆบอกเลยว่าห้ามพลาดใครๆเป็นแฟนโปเกมอนเนี่ยก็มาเก็บนี่น้องปิกาจูสูง
อ่า
15 เมตร
อ่าฮะ
ต่างๆเดี๋ยวพี่จะซื้อไว้ที่บ้านสัก2ตัว
เอาไปตั้งไว้ตรงไหนของบ้าน
เอาไซส์นี้เลยเนาะ
ตั้งไว้ตรงแบบโถงทางเดินบ้าน
แล้วคนไม่ต้องอยู่ในบ้านแล้ว
พี่มีตรงนี้ตัวหนึ่ง ใส่ชุดสีฟ้าฮะ อ๋อเดินหนีเลยโอเคครับ
ไอ้จริงซีได้เดินชมงานหรือยังคะสวยมาก
ได้เดินชมงานบ้างแล้วครับผมก็สวยมากๆครับ Central World ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังทุกปีอยู่แล้วครับผมแล้วก็ยังเป็นต้นคริสต์มาสนะครับผมที่สูงที่สุดใน Southeast Asia ด้วยนะ
สูงพอๆกับความสวยของเราความเลิศความปังของเรา
ๆสวย
พี่ใครจะพูดอย่างนั้นได้อ่ะ
ปฏิเสธเหรอปฏิเสธเหรอ
เขาปฏิเสธ
เอ้ย
ให้แฟนๆเป็นคนบอกละกัน
แฟนๆจะเรียกว่าพี่พี่
พี่
เสียงสูงก็ต้นคริสต์มาสอีกนะ
สูง
เชิญชวนคนมาเที่ยวดีกว่าค่ะ
ครับผม ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับอย่าลืมมาเที่ยวกันที่ Central World นะครับผมตรงนี้เลยตรงลานตรงนี้นะครับผมมาถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสแล้วก็มาเก็บถ่ายรูปกับน้องๆโปเกมอนทุกตัวด้วยครับ
พี่ค่ะ
ครับ
ไปร่วมยินดีล่าสุดมากับบิวกิ้น
ครับผม
วันนั้นยังไงคนเขาก็รอ
ยินดีให้กับรักที่สดใส
ไปพร้อมช่อดอกไม้ช่อโต
ไฟหอมเท่าดอกไม้เท่าโตครับผม
มีเงินซ่อนอยู่หรือเปล่า
ไม่มีเงินในดอกไม้
มีในไหน
ในถุงไม่รู้
แสดงว่าเตรียมไป
อะไรนะครับ
ถุงสีแดงใบนั้นหรือเปล่า
ถุงสีแดงในนั้นมีของประมาณ7อย่างนะพี่
อันนี้พูดจริงหรือพูดไปเรื่อย
เขาชอบเลข7ไงจริงๆหนูก็เลยตั้งใจว่ารับปริญญาปีนี้ก็ให้สัก7ชิ้นอะไรอย่างงี้แต่อาจจะเป็นชิ้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มีแหวนอยู่ในนั้นหรือเปล่ามีคนแซวมีวงมีแหวนเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ อ๋อ แสงไฟจากต้นคริสต์มาส
พี่ปี
มีหรือเปล่าพี่ต้องไปถามเขา หนูจำไม่ได้แล้วมันเป็นเรื่องของเมื่อวาน
ถามได้ใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวถามบิวกิ้นได้ใช่ไหม
ถามได้ครับผม
แต่7อย่างนั้นก็คือเป็นสิ่งของเป็นเครื่องใช้เป็นของประดับอะไรอย่างนี้หรือว่ายังไง
ก็เป็นของใช้ประจำวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นแบบ accessory ต่างๆอะไรอย่างงี้มากกว่าครับ
ที่เราตั้งใจเลือกให้โดยเฉพาะเลย
ใช่เราตั้งใจเลือกเลยครับผมก็อยากให้มันเป็นแบบเป็นเซตๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เขาจะใช้หรือเปล่า หนูซื้อให้เขาหลายอย่างแล้วเขาไม่เห็นจะใช้สักอย่างเลย
อันนี้ตัดพ้อตัดพ้อ
เขาถนอมไว้หรือเปล่า
อะไรนะ
ตัดพ้อหรือยังไง
เสียใจ
เอาน้ำตามา
ไม่แต่วันนี้จะไม่ร้องไห้ไง
แต่ก็คิดว่าน่าจะถูกใจเขาเนาะ
คิดว่านะครับคิดว่าน่าจะถูกใจเขาครับ
แล้วเรื่องเงินล่ะที่พูดไปแล้วก็แค่พูดลอยๆหรอพูดไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยหรอ
โอ้พี่ ความรู้สึกที่หนูไม่ให้เขามีมูลค่ามากกว่านั้น
ไม่เพราะว่าเขาบอกว่าแอบดูเงินในบัญชีแล้วยังไม่มา1 ล้านอ่ะ
เออ
เดี๋ยวโอนให้เลย อ่ะเดี๋ยวรอวันเกิดหนูกันเดี๋ยวช่วยทำบุญพร้อมกัน
อันนี้พูดแล้วนะอันนี้พูดแล้วนะ
เราก็บ่ายเบี่ยงไปเรื่อย
ได้แน่นอนครับผมเรื่องทำบุญอยากทำบุญอยู่แล้วครับ
ก็คือทำบุญร่วมกัน
ได้ร่วมๆกับแฟนๆด้วยกับบิวกิ้นกับทีมด้วยครับผม
ก็คือเงินสดอาจจะไปในนามเงินบุญ
เงินบุญเงินบุญทุกคนจะได้แบบว่าเกิดมาเจอกันชาติหน้า
ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน
ทำบุญ ตับหลอดร้อนขันครับผม
ก็คือจะไม่แยกกันเลยชาตินี้ชาติหน้าเนาะ
แล้วแต่เขาเหมือนกัน
อ่ะ
สนาหนูอาจจะเกิดเป็นนก
ไอ้
ไม่สิลูก
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เราไว้ก่อน
งั้นพี่ขอถามเรื่องล่าสุดที่เหมือนช่างแต่งหน้าเราไหมที่ออกมาพูดเกี่ยวกับเราเหมือนโดนซาแทงตามทุกอย่าง
ไม่ปกติหนูไม่แต่งหน้า
อ๋อนี่หน้าสด
อันนี้หน้าสด
ตายแล้วพ่อครู
อันนี้เป็นเสียงแสงไฟที่ช่วยหนูเฉยๆ อ๋อไม่ใช่
อะยังไงหลายคนแบบเป็นห่วงขึ้นมาเลยกับเรื่องนี้มันจริงเท็จยังไงคะ
ก็จริงๆก็หลังจากงานอะไรอย่างเงี้ยแหละครับผมก็จะมีคนตามมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าอยากให้สเปซกันมากกว่าครับผมเหมือนว่าเราก็มาในเวลาส่วนตัวเราด้วยถ้าในเวลางานอะไรเงี้ยเราเจอกันแล้วก็ตั้งพี่อยากจะทักทายอยากเจอทุกคนอยู่แล้วครับผมแต่ว่าในเวลาส่วนตัวอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะแบบ กินข้าวอย่างเงี้ยพี่สมมติหนูจะ หน้าไม่ได้ละ
อ่า
ก็แบบถ่ายสวยๆกันดีกว่าถ่ายตามในงานกันดีกว่าครับผม
มันเคยมีเคสที่มาในระยะที่ไม่ปลอดภัยจนรู้สึกว่าเออไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างนะครับบางทีก็มาแบบเฝ้าที่รถอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็หลบอยู่แบบหลังแบบหลังเสาอะไรเงี้ยรอวิ่งเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วขับรถตามอะไรเงี้ยพี่ก็เคยเจอครับผม
ประชิดตัวเราได้ด้วยเหรอคะแบบขนาดนั้นเลย
บางทีก็เจอครับบางที
เราระแวงไหมคะพอเจออย่างนี้บ่อยๆอะไรเงี้ยเราแบบเฮ้ยจะไปไหนดีอะไร
ก็ถามว่ากลัวไหมก็ไม่ถึงกับขั้นว่าแบบโอ้กลัวมากอะไรอย่างเงี้ยจนถึงขั้นแบบหวาดระแวงอะไรเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่ามัน ไม่ปลอดภัยมากกว่าครับผมเพราะว่าจริงๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆเข้ามาคือเขาอาจจะเจตนาคืออะไรจริงๆแล้วเขาอาจจะแบบเอ้ยรักเรามากอะไรอย่างงี้หรือบางคนอาจจะแบบเราก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับผม
ได้มีบอกกล่าวตักเตือนกันไปบ้างไหมคะหรือว่า
ก็จริงๆมีประกาศตลอดนะครับผมผ่านทางโซเชียลมีเดียของ PPKritt Entertainment ทางบริษัทก็ได้ประกาศเรื่องนี้อยู่บ่อยครั้งครับผมแล้วก็ ไปตามดูกันได้ครับรายละเอียดน่าจะมีอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
น้องพี่อยากจะแบบว่าอยากจะพูดแบบบอกไหมขอว่าเอออะไร
บอกแฟน
จริงๆตามกันหมายความว่าตามกันมาเจอกันที่งานอะไรอย่างเงี้ยได้ครับผมตามได้อยู่แล้วแล้วก็ทุกๆคนก็พี่อยากเจอทุกๆคนอยู่แล้วครับผมมาร่วม support ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในเวลาส่วนตัวไม่ใช่แค่กับพี่นะครับหมายถึงพี่ๆน้องๆศิลปินทุกๆคนเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ต้องการ space ส่วนตัวบ้างต้องการเวลาส่วนตัวบ้างอะไรเงี้ยบางทีแบบหน้าไม่แต่งแบบมีสิวที่ปากนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอย่าถ่ายกันเลยพี่
ยัง
แล้ว
เออ
อย่างพีพีมี
ยังไร
limit ไหมว่าแบบไหนที่ไม่ได้แล้วต้องดำเนินการทางกฎหมายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะดูเคส by เคสไปครับผมมากกว่า
ที่ผ่านมามีเข้าข่ายแล้วยัง
มีถึงขั้นนั้นเนี่ยคะ
ยังไม่มีถึงขั้นนั้นครับผมยังไม่มีถึงขั้นว่าแบบเอ้ยประชิดตัวมากจนแบบถึงขั้นว่าเราดำเนิน การแจ้งความหรืออะไรอย่างนี้ยังไม่มีครับผมแต่อาจจะเป็นการแจ้งความในเคสอื่นๆมากกว่าที่หนูเคยได้ให้สัมภาษณ์ไปครับ
ยังหลายคนเจอในห้องน้ำ
ที่เจอนี่เป็นคนไทยหรือว่าคนต่างชาติพอจะทราบไหมคะ
รวมๆครับรวมๆหลายๆหลายๆคนครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันบางทีแบบเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาแบบเอ้ยเป็นใครอะไรยังไงมากกว่าครับผม
อย่างหลายคนเจอในห้องน้ำเคพีพีเคยเจอไหมคะที่แบบน่ากลัวในห้องน้ำ
ในห้องน้ำพี่อาจจะไม่เคยเจอครับผมแต่ว่าแบบเหมือนแบบ กำลังจะเดินตามเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยเราก็หันไปบอกเขาว่าแบบเอ้ย ขอเพิ่งขอแบบขออนุญาตนะมันเป็นเวลาส่วนตัวของเราแล้วก็ขอโทษด้วยแบบเราไม่สะดวกจริงๆให้แบบคุณเดินตามมาแบบนี้นะอะไรเงี้ยบางทีพี่ก็พูดเองครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นแบบว่าบอกตักเตือนกันไปแต่อย่าให้ล้ำเส้นกว่านี้อะไรอย่างนี้เนาะ
ครับผมก็อย่าให้มากกว่านี้กันดีกว่าครับผมก็ให้ space ซึ่งกันและกันเหมือนเราเหมือนกันแล้วก็ให้ space เขาเหมือนกันครับผม ใช่เราจะได้มาเจอกันแบบสบายใจอย่างเงี้ยไม่งั้นหนูอาจจะแบบ ใส่ชุดกันกระสุน
อะไรอย่างเราเจอแบบนี้บิวกิ้นเขาเป็นห่วงเราบ้างไหมคะหรือว่าช่วยอะไร
บิวกิ้นก็เจอเหมือนกันครับผม
บิวกิ้นไม่ขับรถตาม
บิวกิ้นก็เจอคล้ายๆกันอย่างเงี้ยแหละครับผมพี่ว่าหลายๆคนก็เจอประมาณนี้แหละครับผมอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันมากกว่าว่าแบบเราควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันครับผมไม่ใช่ว่าแบบแค่เรื่องของ space เนาะหมายความว่าถ้าเราให้เกียรติซึ่งกันและกันในทุกๆแบบทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่มีปัญหาครับผม
พีพีมาอีกเรื่องหนึ่งค่ะตอนนี้คุณเป็นผู้สร้างตำนานพีพีพูดไปเรื่อยแฮชแท็กแบบเป็นร้อยล้านคนอะไรเป็นขนาดนั้นแล้วรู้ตัวไหมคะ
ครับ ไม่รู้เรื่องเลย
อยากจะแก้ต่างไหมว่าเราเป็นคนพูดมีสาระไม่ได้พูดไปเรื่อย
สาระ 100% ที่พี่พูดเป็นมีแต่ความจริงความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
ที่พูดทั้งหมดเมื่อกี้นี้เรื่องจริง
เรื่องจริง 100%
พี่กระจู้จะไปตั้งระเบียงบ้านก็คือเป็นเรื่องจริง
ปิกาจู
นี่ พอคนมาพูดมาอะไรอย่างเงี้ยเรามองเป็นเรื่องขำๆนะเพราะทุกคนจะมองว่าทุกครั้งที่พีพีมาให้สัมภาษณ์ต้องมีมีมต้องมีเรื่องแบบนี้อะไรอย่าง
อยากให้ทุกคนคลายเครียดมากกว่าเรามาสัมภาษณ์แล้วมาเจอกันก็แบบอยากให้ทุกคน feel good มากกว่าครับผมพูดไปเรื่อยก็ เรื่อยบ้างไม่เรื่อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยจริงบ้างไม่จริงบ้าง ก็หันหารกันละกัน
แต่วันนี้ 100%
วันนี้ของจริง 100% วันนี้พี่จะเป็นดาวบนต้นคริสต์มาสแล้ว ขอตัวจริงๆเพราะว่าพี่ต้องขึ้นลิฟต์แล้ว
อันนี้ไปเรื่องอีกหนึ่งตำนานอีกแล้ว
อีกหนึ่งตำนานอีกแล้วเหรอ
คนก็เลยบอกว่านี่แหละพีพีนั่นแหละที่ตอกย้ำคำว่าคนไทยพูดไปเรื่อย
พี่หวันเจี๊ยบพูดไปเรื่อย
เราซึมซับมา
พี่หวันเจี๊ยบเป็นคนสอน มีอะไรเข้าที่ Instagram หวานเจี๊ยบเจี๊ยบครับ คอมเมนต์กันได้
นี่คือต้องรอมงแล้วตำแหน่งเราเยอะมากเลยนะตอนนี้
นั่นน่ะสิพี่ ทำไงดีอ่ะเหลืออีกตำแหน่งเนี่ย
จะว่า
เหลืออะไร
ปีนี้กี่ตำนานคะ
หลายตำนานแล้วนะปีเนี้ย
ฮะ
หลายตำนานอยู่นะ
ช็อตไมค์เหมือนกันนะเมื่อกี้เนี้ย
พี่บอกว่ามาเพื่อแบบว่าทำใจที่จะเป็นมีมใช่ไหมแบบแฟนๆแคปได้อย่างสนุกสนานอะไร
เป็นได้ครับเป็นอะไรก็ได้ขอให้ทุกคน happy มากกว่าครับผมก็ดูกันก็ขำๆก็ถือว่า joy ๆซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
พี่ขออีกเรื่องนึง
ครับ
พี่บอกว่าพี่จะมีเซอร์ไพรส์ในกลางปีกับปลายปีหน้า
ครับผม
บอกได้ไหมว่ามันจะอะไรยังไง
เดี๋ยวทำไม่ได้
การแสดง
อะไรอ่ะ เซอร์ไพรส์คืออะไรอ่ะบอกไม่ได้หรอก ก็เป็นงานนี่แหละครับผมเป็นงาน แสดงแล้วกันครับ ก็เห็นแฟนๆรอกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้รอติดตามครับผมประมาณ กลางปีหน้าก็จะได้รู้กันแล้วว่าจะเป็นงานแสดงในรูปแบบไหนแล้วก็ กับใครอ่ะ กับใครอ่ะ ใช่คนนั้นหรือเปล่า ปั่นเองเลยไง ปั่นเองเลย
แท็กใช้ได้จริง
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ